อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับ Valor Legends นะครับ อี พี ที่ หก นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับแพ็คไหนคุ้มค่านะครับ ถ้าเราจะเติมเงินนะครับ แล้วก็เพชรแดงเนี่ยเราจะเอาไปใช้ในอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือแพ็คก่อนนะครับ ในตัวรายละเอียดของแพ็คเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำนะฮะ มันจะ มันจะอยู่ไหนวะ มันจะมีที่เติมครั้งแรกนะครับ จะได้ฟรีเลนี่นะครับ อันนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจจะเติมก็เติมได้นะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งที่มีประโยชน์ ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ อ่า วี ไอ พี นะครับ อ่า จะเป็นอันนี้นะครับ แพ็คสีม่วงเนี่ย Benefit Purple Bounty Offer เนี่ย อันนี้จะใช้เพชรแดงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะครับ อันนี้ซื้อเลยนะครับ คุ้ม อันที่สองก็จะเป็นตัว Orange นะครับ ก็คือแพ็ค สองเก้าเก้า อันแรกนะครับ อันเนี้ยมันจะได้ว่าถ้าเรากด refresh ทั้งหมด สาม ครั้งเนี่ย มันจะขึ้นสีส้มขึ้นมาก็ประมาณ หก ดาวนะครับ ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ดาวนะครับ ถ้าจะเติมอันเนี้ยคุ้มนะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเติมก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้เพชรเยอะนะครับ ส่วนถ้าเราแบบ เอ้ย ชอบถูกใจเกมนี้อยากจะเติมแพ็คอื่นๆ ก็ถ้าสะดวกที่มูลค่าเท่าไหร่ก็เติมได้หมดนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้เพชรแดงนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เพชรแดงที่เราใช้เนี่ย เราจะมาสุ่มซัมมอนในนี้นะครับ เป็นสุ่มตัวละครนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีตัวละครที่เราใช้ในการตะลุยด่านนะครับ เมื่อเราได้ตัวละครที่พอใจแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าสุ่มแค่ในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ อย่าใช้ทั้งหมดนะครับ เก็บให้เหลือบางส่วนนะครับ แล้วมาลงใน Land of Departure แล้วก็ Magic Expedition นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนคล้ายๆการตะลุยด่านร้อยชั้นนะครับ ไปให้ไกลที่สุดนะครับ แล้วมันจะปลดล็อกร้านลึกลับนะครับ ซึ่งในร้านลึกลับเนี่ยมันจะลดราคาเยอะนะครับ สิ่งที่เราควรซื้อนะครับก็คือแต้มไอ้พวกนี้นะครับ ที่เอาไปกด Bounty Offer นะครับ มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มนะครับ Seed of Light นะครับ เอาไว้สุ่มตัวละคร โดยเฉพาะ Terrain นะครับ ถ้าใครอยากได้ Terrain ธาตุ Forest เนี่ย ก็เก็บอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุ่มให้ครบ ห้าสิบ ครั้งก็ไปกดแลก Terrain ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสมุดในการสุ่มตัวละครนะครับ อันนี้ก็ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุ้มนะครับ ซื้อแค่ สาม อย่างนี้นะครับ ส่วนอย่างอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอตัว Refresh ตัว Bounty Offer นะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันครับ ก็คือเพชรส่วนใหญ่เนี่ยจะมาลงที่ในร้านลึกลับทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันได้ส่วนลดนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นพวก อีเวนต์ต่างๆนะครับในเกม เราก็ควรมาเช็คตลอดนะครับว่าอีเวนต์ณปัจจุบันเนี่ยมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ อ่า โดยเฉพาะอีเวนต์ณตอนนี้ของผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมันจะมีตัว ไอ้ Mystery Realm นะครับ ก็คือ อา อารามลึกลับนะครับ ซึ่ง โดยปกติเวลาเราจะลงพวกเนี้ยเราจะลงได้วันละสองครั้งนะครับ ก็คืออารามนี้นะครับ เนี่ย default มันคือวันละสองครั้ง แล้วก็กวาดล้างไปนะครับ เสร็จปุ๊บ เราต้องการจะทำ quest เพื่อปลดล็อกเอาแต้ม เอาตา ตาทองไปแลกตัวแสงมืดใช่ไหมครับ เราก็ใช้เพชรเลยนะครับ กดได้กี่ครั้งก็ใส่สุดนะครับ แล้วก็ กวาดล้างให้หมดนะครับ ก็คือเพชรเราจะมาลงกับกิจกรรมพวกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ ปลดล็อก ตัวละครแสงมืดที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคในการใช้เพชรนะครับ แล้วก็ อีก part หนึ่งก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่เป็น กิจกรรมใหม่ๆต่างๆนะครับ ถ้าเราสนใจอยากดันแต้มให้มันสูงๆเนี่ย มันจะมีบางอันที่เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ เช่นตัว จอบขุดนะครับ จอบขุดเนี่ย อ่า อันเนี้ย ไอเพชรอันละร้อยห้าสิบเนี่ย ผมก็ซื้อหมดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดันกิจกรรมนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เราไหวนะครับ ส่วนแพ็คอื่นผมไม่เติมนะครับ อ่า แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ เราไปให้ไกลที่สุดเพื่อปลดล็อก พลังงานนะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งไปได้ไกลเสาเรามากขึ้น เราก็จะเก็บตัวไอ้ขวดฟ้านะครับ Magic Sand เนี่ยได้เยอะนะครับ ยิ่งเราเก็บได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะปลดล็อกตามรางวัลข้างด้านล่างนะครับ รางวัลในกิจกรรมนี้มีสองส่วนนะครับ ก็คือ รางวัลด้านล่างเนี่ย อันนี้จะเป็น milestone ก็คือถ้าเราเก็บถึงตามจำนวนที่มันบอกเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ซึ่งถ้าเราไปถึง ยี่สิบ ทีนะครับ ก็คือ สองหมื่น ล้านนะครับ สองหมื่น ล้าน Magic Magic Sand เนี่ย เราจะได้บัตรสุ่มตัวละครที่เราเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่เติมมันจะถึงไหมนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ที่ของผมทำได้ ผมทำถึงแค่ Milestone ที่เก้านะครับ ก็คือ Seed of Light ห้า ห้า เม็ดนะครับ รอบนี้เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะถึงไหมนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นรางวัลก็คือรางวัลอันดับนะครับ ถ้าเราทำอันดับได้สูงนะครับ มันก็จะมีของรางวัลที่เป็น Seed of Light อยู่ด้านข้างนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีนำเสนอ ไกด์ต่างๆเกี่ยวกับ Valor Legends เป็น อี พี ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ